ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายหลายคนค่ะ คุณยายมาดูเครื่องสำอาง โอ้ เจอแล้ว นี่ค่ะ เอาสองกล่อง น้อง สองกล่อง
เอาจักกล่องครับ
สองกล่องค่ะ แล้วก็สำลีเนี่ยเด้อ
สำลีไม่มี
ฮะ
สำลีไม่มีครับ
เหรอ
อันเนี้ยกล่องละ 45 ถ้าเอาสามกล่องนะผมให้กล่องละ 40 เป็น 120 บาท เอาไหม หรือว่าเอาแค่สอง
เท่าไหร่นะ
120 ครับ สามกล่อง
สามกล่อง 120 สองกล่อง
เอาสองกล่องก็ได้ครับ สองกล่องก็กล่องละ 45 บาท เป็น 90 บาท
สองกล่องเท่าไหร่
90 ครับ
90 บาท เดี๋ยวเขาดูหลายอันก่อนไหม
ครับ
มีอะไรมั่ง สามกล่องเท่าไหร่นะ
สามกล่อง 120
สามกล่อง 120 บาท ลดบ่อะนะ
ครับ ก็ลดให้ครับ ถ้าสามกล่อง
อ๋อ
สองกล่องก็ขายกล่องละ 45 บาท
อ่ะ โอเค เอาสามกล่อง ขี้เกียจไปซื้อหลายที่ เพราะนั้นทีลงมาไหม
120 ครับ
ประเดิมหรือเปล่า
ไม่ครับ
นึกว่าประเดิมเคาะเลยเห็นหรอ แหม ตุ้มหูซิ่งใช่ปะ ค่ะ มาตามหลังย่าพี่มา เดี๋ยวไปซื้อน้ำให้กิน ปลาทู สามเข่ง 50 บาท
10 บาทค่ะ
เอาสามเข่งนี่
สามเข่ง สามเข่ง 50 ได้เลยจ้า เลือกเลย มีปลางามเลยค่ะ สวยมากอันนี้
มาก่อนเลือกก่อนนะครับ
อันนี้ 15 บาทตัวนี้ ตัวนี้แบงค์ย่อยบ่คะ
ซื้อปลา
50 ค่ะ
มา
เลือกคือกัน แล้วแต่คนมัก
ปริกแดง เอาน้ำไหม คิง คิงเอาน้ำปะ เอาน้ำยัง เอาไปชี้ไป ไปชี้เอาไป เอาน้ำยัง ได้ไหม เอาแม่เอาน้ำยัง เอาน้ำอะไรที่เอา เอาแบบไหน โอ้โห ตลอด ตลอด ใส่ให้มันโลด ยังบ่ลืมโค้กนี่ก็ได้เนาะ ซื้อโค้ก เติมลำไย อะไรคะ
25 ค่ะ เอาอะไร เอาไหน น้ำอะไร น้ำอะไร น้ำโค้กเหรอ
อ่ะ
เอาน้ำโค้ก
ดูดเลย ดูดเลย มาไปเลย มา เดี๋ยวเดินก่อนเนาะ โอ้ คนเยอะจังเลยว่ะวันนี้ หมูหมากาไก่ มาพี่ หมู
รับอะไรดีครับ ว่าจะเป็นลูกชิ้นเดือด แมลงทอด บาร์บีคิวย่าง หม่าล่า น้ำจิ้มรสเด็ด อร่อยอร่อย รับอะไรดีครับ ว่าจะเป็นลูกชิ้นเดือด แมลงทอด บาร์บีคิวย่าง หม่าล่า น้ำจิ้มรสเด็ด อร่อยอร่อย รับอะไรดีครับ ว่าจะเป็นลูกชิ้นเดือด แมลงทอด บาร์บีคิวย่าง หม่าล่า น้ำจิ้มรสเด็ด อร่อยอร่อย รับอะไรดีครับ ว่าจะเป็นลูกชิ้นเดือด แมลงทอด บาร์บีคิวย่าง หม่าล่า
เดี๋ยวค่อยมาสั่ง ขากลับก่อน ไปเดินตลาด
รับอะไรดีครับ ว่าจะเป็นลูกชิ้นเดือด แมลงทอด บาร์บีคิวย่าง หม่าล่า น้ำจิ้มรสเด็ด อร่อย
อุ้ย อยากกินทุเรียน ปลาหมึก 10 20 7 นาที คนเยอะ ยับมา เดี๋ยวเขาจะชนนะ โอ้ แดดอุ้มลูกอุ้มหลาน
รถเข็นมาใส่อ่ะ มีคนที่มาซื้อเบียร์ มีอยู่ เดี๋ยวเอามาเปลี่ยนดีกว่า
วันนี้ตลาดเต่างอย คนเยอะมากค่ะ โอ้ จบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ